สีเดียวที่ห้ามทาบ้านเด็ดขาด สีนั้นคืออะไรไปฟังกันครับ เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆนะครับต่อไปนะกดติดตามกดหัวใจแล้วก็กดแชร์ให้อาจารย์ด้วย เราเห็นไหมว่าสมัยนี้เนี่ยบ้านนะครับมีความหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นรูปทรง ไม่ว่าจะเป็นสีหรือหลังคา หรือการตกแต่งภายในทุกๆอย่างมีความหลากหลายหมด อันนี้ที่พูดเนี่ยคือสีภายนอกนะไม่ใช่สีภายใน สีภายนอกที่ห้ามทาบ้าน สีเดียวเท่านั้นเลย คือสีเทา เพราะว่าอาจารย์เห็นน่ะหลายๆคนนะทำบ้านทรงโมเดิร์นโมเดิร์นน่ะถ้าใช้สีเทานี่มันคือเรื่องปกติ แต่อาจารย์เขาจะบอกว่าถ้าอยากให้ดีอย่าทาสีเทา ถ้าบ้านสีขาวตัดสีเทาอันนี้ไม่เป็นอะไร แต่ถ้าสมมติบ้านคุณสีเทาอ่ะเป็นหลักอันนี้ต้องแก้ไข เพราะว่าสีเทาเนี่ยอ่ะคุณเคยเห็นหยินและหยางไหมหยินและหยางคืออะไรมีสีขาวและสีดำสีขาวคือความดี สีดำคือความมืดคือความชั่วร้าย ความสว่างความมืด ความ active ความสงบนั่นหมายความว่าอะไรกลางวันคุณทำงานไง คุณก็ใช้พลังหยางไปสิกลางคืนคุณต้องพักผ่อนใช่ไหมคุณก็ต้องใช้พลังหยินถูกไหมแต่